เขาก็ถามคำถามสั้นๆเนี่ยแหละครับว่าที่พื้นเนี่ยคืออะไร
Favorite part in here. I love it.
พี่แกก็บอกว่าชอบตรงนี้มากเลย M+M inLove อยู่กันที่สนาม Tottenham Hotspur Stadium ครับ แฟนๆ ช่องลองมาทายกันว่าตรงนี้คืออะไร
Big fan, what is it?
I have no idea.
จุดๆที่พื้นนี่มันคืออะไรครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีเวลาให้ 10 วินาที อึดใจเดียวเดี๋ยวมาเฉลยให้ ติ๊กตอก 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 ตรงนี้เป็นกิมมิคของคนที่มีตั๋ว season แบบ Hospitality ที่ห้องนี้ครับ จุดที่เห็นแต่ละบล็อกจะมี 11 จุดครับ ซึ่งแทนด้วยจำนวน 11 คน ใช่แล้วครับ อันนี้เป็นแผนการเล่นของ Tottenham Hotspur ที่ใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย
When Harry Kane was young, when we had Dele Alli, Christian
ทายถูกกันไหมครับ
Heung-min Son was new to the team.
พี่เขาชอบแผนนี้ครับ ตอนที่แฮร์รี่เคนยังหนุ่มๆอยู่ มีซงแล้วก็เดลี่อาลี่ด้วย ส่วนใครที่มีตั๋วแบบนี้จะได้เห็นนักเตะของเขาเดินลงสนามแบบนี้เลย วันนี้มาทัวร์สนามกับจิมมี่แฟนพันธุ์แท้ท็อตแนมฮอสเปอร์
โอเค
จัดให้เท่ๆไปหนึ่งช็อต
โคตรเจ๋ง